แปดเก้าร้อยโลนะเนี่ย
อืมใช่
ใหญ่มากใหญ่จริงๆอ้วนตับเลยนะคุณตาเนาะเทียนตัวใหญ่ขนาดเนี้ยคุณตาให้กี่กิโลครับประมาณเท่าไหร่
อ้วนจน ผมให้ทั้งหนึ่งอ่ะ
ให้ถังหนึ่งเลยนะครับผม
ทั้งหนึ่งเลย
ถังสีเลยใช่ไหม
ก็นั่นทั้งสี่
โอ้โหครับผม ไม่ว่าราคาจะเป็นไงคุณตาก็ยังเลี้ยงเหมือนเดิม
เลี้ยงเหมือนเดิมแหละ <laughs> ไม่รู้จะขายไปยังไงมันชอบแล้ว
ครับผม ครับผม อยากให้กำลังใจคุณตานะครับผมทุกท่านช่วยกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผมให้กำลังใจคุณตาหน่อยนะครับผมก็เลี้ยงวัวคนละสายพันธุ์กันก็จริงครับผมแต่ว่าเลี้ยงวัวเหมือนกันเนาะ ให้กำลังใจกันนะครับช่วงนี้ราคาวัวก็ไม่ค่อยดีนะครับผม
โอ้ตกต่ำมาก
เกษตรกรคนเลี้ยงวัวเนาะครับเนาะ สวยจริงๆเนาะคุณตาเนาะ แหมมองแล้วรู้สึกหลงไหลยังไงครับคุณตา
มองแล้วชื่นใหญ่
มันชื่นใจใช่ไหม
<laughs> ครับ
ผมขอชมคุณตาอีกครั้งหนึ่งว่าความอดทนสูงจริงๆครับผม ห้าปีนะครับผม
ห้าปี
วัวเพิ่งท้องนะครับโอ้โห ถ้าเป็นคนแบบใจร้อนเนี่ยขายไปแล้วแหละ
โอ้ขายไปแล้ว
ครับผมนี่คุณตาว่าขายไปแล้วการที่จะเลี้ยงวัวสายพันธุ์เนี่ยต้องทำใจในเรื่องอะไรบ้างคุณตาช่วงนี้ราคาวัวไม่ดีจริงๆครับผมแล้วยิ่งเป็นคนที่เลี้ยงวัวสายฮินดูบราซิลด้วยครับผม หนักจริงๆช่วงนี้ สวัสดีครับพบกับผมช่อง FTN ฟาร์ม ช่องของคนรักวัวของทุกท่านมาแล้วนะครับผม คลิปนี้ก็ไม่อยากให้ทุกท่านคิดว่าเลี้ยงวัวคนละสายพันธุ์นะครับผมอยากให้คิดว่าเป็นการเลี้ยงวัวเหมือนกันนะครับผม คุณตาครับสวัสดีครับ คุณตาชื่ออะไรครับผม
ชื่อประดับครับ
วันนี้ผมมาฟาร์มวัวของคุณตาประดับนะครับผม ต้องบอกว่าหนึ่งเดียวในจังหวัดสุรินทร์นะครับผมที่เลี้ยงวัวสายพันธุ์ฮินดูบราซิลนะครับ คลิปนี้อยากให้ทุกท่านให้กำลังใจคุณตาด้วยนะครับผมทุกวันนี้ก็ต้องเข้าใจว่าราคาวัวลงจริงๆนะครับผม
ลง
ครับผมคุณตาก็เข้าใจดีเนาะคุณตาเนาะ
ครับ
ครับผม แล้วพูดตรงๆว่าคนที่เลี้ยงวัวสายเนื้อหรือว่าเป็นวัวประกวดหรือว่าวัวงามอะไรก็ช่างราคาวัวตกหมดนะครับผม
หมดเลย
และคนที่เลี้ยงวัวสายฮินดูบราซิลนี่ต้องบอกตรงๆว่าเป็นกลุ่มที่แบบ ราคายิ่งตกไปใหญ่นะครับผมอยากให้กำลังใจกันครับผมคนเลี้ยงวัวทุกคนให้กำลังใจคุณตาประดับด้วย
ขายไม่ออกแล้ว
ขายไม่ออกแล้วใช่ไหมครับคุณตาช่วงนี้ นี่ครับผม ผมอยากให้ดูวัวของคุณตานะครับผม วัวมีแต่ทรงประมาณนี้เลยนะครับผม ใหญ่สุดๆนะครับ นี่ครับ ตอนสมัยผมเด็กๆนี่เป็นวัวสายแบบดังมากนะคุณตาเนาะ นี่
คนดังจน
แต่ก่อนดังจนตัวนี้อายุกี่ปีแล้วคุณตา
อันนี้มันสามปีแล้วสิบปีเลยสิบปีนี้
สามปี ตอนนี้เขาใกล้คลอดแล้ว
ครับหูหูเหมือนกันแหละ
โอ้ เพราะอะไรครับคุณตาถึงยังเลี้ยงวัวสายนี้อยู่เลย
ชอบไงมันชอบมันชอบ
เนาะมันชอบนะคุณตาเนาะ
ครับ
ต่อให้ราคายังไงผมต้องบอกว่าคุณตาก็ยังเลี้ยงอยู่นะครับผม
นั่นแหละ
ค่าใช้จ่ายก็สูงอยู่นะคุณตาเนาะ
โอ้สูงกินอาหารเยอะเหรอ
ครับผม กินอาหารเยอะด้วย
ครับ
ครับผมตอนนี้วัวกี่ตัวครับสำหรับฮินดูบราซิลเลย
อันนี้สิบเจ็ดตัวอ่าตัวนี้แค่นี้แหละ
ครับผม
ตัวนู้นมันประมาณแดงทั้งหมดสิบเจ็ดตัว
ครับผม ทั้งหมดสิบเจ็ดตัวมีบราห์มันแดงด้วย
ครับ
แต่ส่วนใหญ่นี่จะเป็นฮินดูบราซิล
ครับ
ฮินดูบราซิลนี่ก็สิบกว่าตัวนะครับ แม่ดำนี่ก็สวยนะครับผม แม่ดำนี่ท้องไหมครับคุณตา
ท้องอ่ะท้องอยู่
แม่ดำนี่ก็ท้องอยู่นะครับ
สามเดือน
ครับผม
เลยวันเดียวแล้วนี่
เลยกำหนดคลอดมาวันหนึ่งแล้ว
ยังไม่คลอด อ่า
ครับผม นี่ ตัวนี้เคยมีคนมาให้ราคาไหมคุณตาตอนที่ราคาแรงๆไม่มีใช่ไหม
ไม่มีไม่มี ครับ
อันนี้คือจะเก็บไว้เลย
ครับเก็บไว้เลยจะเป็นแม่พันธุ์นะ
ครับผม ผมถามถึงที่มาตัวนี้หน่อยว่าเขามายังไงมาจากไหนครับตัวนี้
มาจากร้อยเอ็ดครับ
มาจากร้อยเอ็ด
ครับ
คุณตาไปหายังไงมา
เขาไปซื้อเขาจากนู่นเลยมาเขาชอบเราเดินหาดู
เดินหาดู หาเจอวัวสายพันธุ์นี้เลย ผมถามหน่อยว่าตอนนั้นคุณตาเอามาเท่าไหร่ครับ
แต่แปดหมื่นครับ
แปดหมื่นเป็นวัวสาวหรือว่าวัวท้องตอนนั้น
ครับ วัวสาวครับ
เป็นวัวสาว
ครับ
เห็นคุณตาว่ากว่าจะเลี้ยงให้เขาท้องได้นี่นานมากเลยใช่ไหม
นั่น ห้าเดือนห้าปีฮะ
ห้าปีนะครับผม
ถ้าห้าปี
ผมเข้าใจเลยนะครับผมว่า
มัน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 ไอ้ตัวนี้มันมันขึ้นยากอ่ะ
ต้องรักวัวจริงๆเนาะ ครับผมเป็นวัวที่ขึ้นยาก
ครับ
ครับผมต้องเข้าใจด้วยสายพันธุ์เขาด้วยนะครับผมพอคุณตาบอกว่าเป็นวัวที่กว่าจะท้องเลี้ยงตั้งห้าปีถ้าเป็นคนอื่นนี่ขายไปแล้วนะคุณตาเนาะ
ครับครับ ห้าปี ตอนนั้นเลยขายไปแล้ว
โอ้โห ต้องรักขนาดไหนนะครับผมถึงเลี้ยงได้ห้าปีจนกว่าจะมีลูกนะครับ
ตัวเดียวเลย
ตัวแรกเลยอืมนี่ครับผม เทาโบ๊ทนะครับตัวนี้ ท้องแรกนะครับเลี้ยงห้าปีนะครับรอลุ้นกันนะครับผม
ครับรอลุ้นกัน
เดี๋ยวค่อยดูว่าจะได้สวยขนาดไหนนะครับ นี่ครับ ฝั่งนู้นนี่คลอดหมดแล้วใช่ไหมคุณตา
มีแต่ท้องหมดเลยครับนั่น
อ๋อท้องหมดเลยใช่ไหมโอ้โห
ครับ ไอ้ตัวสองคนนี่ยังไม่แต่ห้องตัวเล็ก
ผมขอถามแบบนี้ครับคุณตา
นะ
ผสมเทียมยากไหม
จน ไม่ยากเท่าไหร่อะก็ธรรมดา
ไม่ยากเท่าไหร่ใช่ไหม ครับผมเวลาเขาขึ้นเนี่ยเขาขึ้นกี่วันครับ
ขึ้นสองวัน
ขึ้นสองวันนะครับผมอ่า อย่างก็ขึ้นวันนี้ตอนเช้าผสมอีกวันไหนครับ
ผสมตอนยังก็ขึ้นวันนี้อีกวันหนึ่งอีกเดี๋ยว ผสมตอนเย็นครับ
อีกสองวันเลย
ครับสองวันเลย
โอ้โห ผสมตอนเย็นอีกสองวันเลยนะครับผม นี่ สายหูนะครับผม หูแบบนี้ถือว่าสวยไหมคุณตา
สวย
สวย
ผมชอบอ่ะ
นะ อันนี้คือสเปคคุณตาเลยใช่ไหมแบบนี้ทรงนี้
ครับใช่ใช่
ครับผม ผมว่าน้ำหนักนี้ไม่ต่ำกว่าแปดเก้าร้อยโลนะเนี่ย
อืมใช่
ใหญ่มากใหญ่จริงๆอ้วนตับเลยคุณตาเนาะ
อ้วนเลย <laughs> นี่ลดอาหารบางที่ตัวมันท้องอะกินยากินเยอะไม่ได้
โอ้โห ครับผม เดี๋ยวนี้คุณตาเลี้ยงยังไงบ้างครับเดี๋ยวนี้
ก็กินอาหารเลย
กินอาหารเหมือนเดิม
ครับ
อาหารตกวันละกี่ลูกครับ
วันทั้งหมดก็เช้าเย็นก็เจ็ดลูก
คุณตาเข้าร่มหน่อยก็ได้ครับผมจะได้ไม่ร้อนเนาะ มาทางนี้ครับผม
เจ็ดกระสอบอะทั้งหมด
เจ็ดกระสอบทั้งหมด
ครับ
หมายถึงอะไรต่อวันใช่ไหม
ทั้งวันเดียวตอนเช้าเย็นนี่แค่นั้นแหละตอนเที่ยงไม่ให้กิน
โอ้โห ตอนเที่ยงไม่ได้ให้กินให้เช้าเย็น
ครับเช้าเย็น
อย่างเช่นตัวใหญ่ขนาดเนี้ยคุณตาให้กี่กิโลครับประมาณเท่าไหร่
ผมให้ทั้งหนึ่งอ่ะ
ให้ถังหนึ่งเลยนะครับผม
ครับทั้งหนึ่งเลย
ถังสีเลยใช่ไหม
ก็นั่นทั้งสี
โอ้โหครับผม นี่ ต้องรักขนาดไหนนะครับผม ไม่ว่าราคาจะเป็นไงคุณตาก็ยังเลี้ยงเหมือนเดิม
เลี้ยงเหมือนเดิมแหละ
ครับผม
ไม่รู้จะขายไปยังไงมันชอบแล้วแต่คนอื่นผมอยากซื้อมันผมก็ไอ้โครงนู้นผมซื้อขายไม่ออกเนี่ยผมขังไว้
ครับผม ครับ อยากให้กำลังใจคุณตานะครับผมทุกท่านช่วยกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผมให้กำลังใจคุณตาหน่อยนะครับผมก็เลี้ยงวัวคนละสายพันธุ์กันก็จริงครับผมแต่ว่าเลี้ยงวัวเหมือนกันเนาะ ให้กำลังใจกันนะครับช่วงนี้ราคาวัวก็ไม่ค่อยดีนะครับผม
โอ้ตกต่ำมากเลย
เกษตรกรคนเลี้ยงวัวเนาะครับเนาะ
ครับ
อ่า ตัวแดงๆนั้นเป็นบราห์มันป่ะครับ
ที่หินแดงไอ้อินดูตรงนั้นแหละมัน
อ๋อฮินดูเหมือนกัน
ครับอินดูตรงนั้นทั้งหมดเลย
ตัวแดงๆนะครับผม
ครับ
ตรงนี้คือฮินดูทั้งหมดนะครับ ความสูงก็ไม่ต่ำกว่าร้อยห้าสิบบวกนะครับผมยกเว้นตัวน้อยๆฝั่งนี้นะครับผมอันนี้จะเป็นวัวสาวนะครับผม <laughs> นอกนั้นนี่คือตัวใหญ่หมดเลย วันนี้อากาศร้อนนะครับผม แต่สวยจริงนะคุณตาเนาะ เมื่อก่อนที่เขาเอาไปประกวดเนี่ยวัวทรงนี้เลยไหมคุณตา
ผมไม่เคยเอาไปเลย
ไม่เคยเอาไปเลยใช่ไหม
ไม่เคยเอาไป
คุณตาเคยไปดูงานประกวดไหมเมื่อก่อน
ผมเคยไปผมมี
เคยไปอยู่ใช่ไหม
ครับ
ตอนนั้นประกวดที่ไหนครับคุณตา
พวกที่ ไอ้อะไรตรงนั้นแหละไอ้ นี่เซนน่ะ
ในเมืองสุรินทร์เราเนาะ
ครับ
ตอนนั้นวัวเข้าประกวดเยอะไหม
ครับเยอะ
ราคาตอนนั้นเป็นไงครับตอนวัวประกวดช่วงนั้นเลย
ราคาดีเท่านั้นราคาดี
กี่ปีมาแล้วครับ
โอ้หลายปีนะ
ถึงยี่สิบไหม
ไม่ถึง
อ๋อไม่ถึงใช่ไหม
ครับ
สิบกว่าปีโอ้โหครับผม
ครับ
สวยจริงๆเนาะคุณตาเนาะ แหมมองแล้วรู้สึกหลงไหลยังไงครับคุณตา
มองแล้วชื่นใหญ่
มันชื่นใจใช่ไหม
<laughs> ครับ
ครับผม
ตัวหนึ่ง พ่อลูกใหม่
อ๋อ อ๋อฝั่งนู้นคลอดลูกใหม่
ครับ
ครับผม
นี่ อินดูเหมือนกันเลย
ฮินดูเหมือนกันครับ โอ้โหนี่ คุณตาจะคุยไม่ค่อยเก่งนะครับผมแต่ว่าเป็นคนที่ชอบในการเลี้ยงวัวจริงๆครับผมรักในการเลี้ยงวัวจริงๆอ่า
แต่ตอนก็มี ปีรขโมยมวย มีมวย
ในคอกก็มีตัวผู้
ครับ
ตัวเมียตัวหนึ่ง
ครับ
ขาวนั้นท้องกี่เดือนแล้วคุณตาไกลๆนู่นเลย
ไหน นู่น
ครับผม
สองเดือนครับ
สองเดือน
ครับเพิ่งทับเลย
เพิ่งทับ
ครับ
แล้วคุณตารู้ได้ไงว่าเขาท้องตรวจแล้วบ่
เขาเขาไม่ขึ้นเลย
เขาไม่ขึ้นเลย
ครับ
ครับผมแล้วฝั่งนี้ล่ะที่ยืนอยู่ที่สอง
เหมือนกันเลย
อ๋อสองเดือนทั้งหมดเลย
ถ้าไม่ขึ้น ครับ
โอ้โหขึ้นพร้อมกันเลย
คืนคนละวันล่ะ
ครับผม เห็นคุณตาว่าวัวสายนี้เวลาป่วยนี่หนักกว่าเขาด้วย
โอ้ย <laughs> เยอะ
นี่ดูจากคุณตายิ้มก็รู้แล้วผมเยอะเลย บางทีเอาไม่อยู่เลยใช่ไหมคุณตา
ครับต้องฉีดทุก
ต้องฉีดทุก
ทุกวันเลยสามวันนะ
โอ้โห ต้องฉีดทุกวันเลยครับผมต้องดูแลเป็นอย่างดี
ครับ ครับนอนไปแต่นอนเลย
นอนไม่ได้นอนเลย
ไอ้แรงคลอดลูกใหม่นี่โอ้ยตั้งสองอาทิตย์นะ
ครับผม
มันจะกินได้นะ
เป็นอาทิตย์ถึงกว่าจะกินได้ใช่ไหมคุณตา
ครับสองอาทิตย์
สองอาทิตย์นะครับผมส่วนใหญ่จะเป็นแบบนี้
ไม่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 เทเทเทรีดได้รีดแค่วันเดียวเลย
ครับ
ดูแลเขามันสองอาทิตย์
ครับผมคุณตาครับส่วนใหญ่นี่ วัวจะเป็นแบบนี้ทุกตัวไหม
มีทุกตัวเลย
อ๋อสำหรับทุกตัวจะเป็นแบบนี้เลย
ครับ
โอ้โหแปลว่าพลังน้ำนมเขาเยอะเหมือนกัน
ครับเยอะ
อืม สำหรับตัวนี้คุณตาว่า เลี้ยงยากที่สุดเลยไหมว่ากว่าเขาจะมีลูกเนี่ย
โอ้ยากตัวนี้
ครับผม
คิดคิดต้องมาเร่งเขา
ครับผมต้องเร่งเขาด้วยให้เขาเป็นสัตว์เนาะ
ครับ ครับ
อันนี้คือคุยตรงๆนะครับผมผมขอชมคุณตาอีกครั้งหนึ่งว่าความอดทนสูงจริงๆครับผม ห้าปีนะครับผม
ห้าปี
วัวเพิ่งท้องนะครับโอ้โห ถ้าเป็นคนแบบใจร้อนเนี่ยขายไปแล้วแหละ
โอ้ขายไปแล้ว
ครับผมนี่คุณตาว่าขายไปแล้ว <laughs> อืมจริงๆ โอ้โห
ไม่ขึ้นจากทีฉีด
ครับผม
ฉีดยาจน
ผมถามถึงตอนที่รอเขาขึ้นน่ะคุณตารอขนาดไหนช่วงช่วงที่
รอจนแต่ขึ้นขึ้นแล้วก็เดี๋ยวก็ร้องเองอ่ะ
ครับผมขึ้นแล้วก็ร้องเอง
ครับ
เวลาเขาขึ้นนี่คือแบบ ชัดเจนเลยไหม
ก็ชัดเจนอ่ะ
โอ้โห
อันน้ำเงือกมันออกมาแล้ว
ครับผมไปนู่นแล้วนะครับ
ครับ
เป็นวัวที่เชื่องมากๆครับผม อืมอีกไม่กี่วันแล้วครับผมพร้อมแล้วแหละ
นี่ ยังสองสามวันนี้ก็
ครับผม
ออกแล้ว
วันนี้ก็เลยกำหนดมาวันหนึ่งแล้ว
ครับ
อ่าโอเคครับผมฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผมให้กำลังใจกันนะครับผม
ไปไหนก็ไปไม่ได้
อ่า ครับผม ไปไหนก็ไปไม่ได้ใช่ไหมคุณตา
ดูแลตลอด
ครับผม ใจมันรักอะทำไง
มันคลอดยาก
ครับผม
ต้องช่วยเขา
อืม
ถ้าไม่ช่วยเขาโอไม่ได้
ทุกตัวนี้ต้องช่วยไหมคุณตา
ช่วยอยู่ทุกทีเลย
โอ้ช่วยทุกทีเลยนะครับผมผมถามคุณตาหน่อยว่าการที่จะเลี้ยงวัวสายพันธุ์เนี่ยต้องทำใจในเรื่องอะไรบ้างคุณตา
โอ้มัน เครียดนะ
มันเครียดใช่ไหม
ครับ
คือมันยากกว่าวัวตัวอื่นเลย
ครับ
คือมันยากกว่าวัวสายพันธุ์อื่นเลย
ใช่
โอ้โห
มันคลอดก็ยาก
คลอดก็ยากขึ้นก็ยาก
นั่นแหละกินนมก็ยากโอ้ก็ดูสิ
ครับ ทุกอย่างยากหมด
ครับ
ถ้าไม่ใส่ใจจริงๆคืออยู่ไม่ได้นะครับผมเลี้ยงไม่ได้เลยนะครับ
อยู่ไม่ได้หรอกอยู่ไม่ได้
พูดตรงๆนะครับผมวัวของคุณตานี่อ้วนนะครับผมคนเลี้ยงวัวสายฮินดูบราซิลนี่เลี้ยงให้อ้วนนี่ยากเนาะ
ยาก
ครับผม
มีคนเลี้ยงนะ
แล้วยิ่งไม่มีหญ้าด้วยนะคุณตา
นั่นแหละ
โอ้โห ทุกเช้าก็จะปล่อยลงแปลงแบบนี้
นั่น
ปล่อยประมาณกี่โมงครับคุณตา
ตอน บ่ายสาม
บ่ายสาม
ครับเอาขึ้น
ครับผม
บ่ายสามก็มาอยู่ตรงนี้เลย
บ่ายสามก็จะมาอยู่ตรงนี้
ครับมารอตรงนี้เลยอ่ะ
อืม
รู้หมดเลยอ่ะ
รู้หมดเลย ครับผม นี่ครับผม เอาละครับผม เลี้ยงวัวเหมือนกันนะครับผมให้กำลังใจกันนะครับผมช่วงนี้ราคาวัวไม่ดีจริงๆครับผมแล้วยิ่งเป็นคนที่เลี้ยงวัวสายฮินดูบราซิลด้วยครับผม หนักจริงๆช่วงนี้ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผมขอบคุณมากครับ วันนี้ก็ขอบคุณคุณตาครับผม
ครับ
โอ้โหนี่นี่